เส้นทางเชื่อมต่อไทยสู่โลกผ่านโครงการรถไฟเชื่อมสามสนามบิน ก็มีสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอู่ตะเภา สู่ศูนย์กลางการบินภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่เป็นศูนย์กลางของรถไฟจากจีนตอนใต้มาถึงมาเลเซีย กระจายความเจริญทั่วไทยผ่านเส้นทางรถไฟความเร็วสูง การย่นระยะเวลาเดินทางจากเมืองหลวงสู่เมืองรองนำมาจากซึ่งการเชื่อมโยงทั้งการทางของผู้คนและแง่มุมทางเศรษฐกิจ จากความสะดวกในการขนส่งสินค้าจากพื้นที่เศรษฐกิจ แหล่งท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมระหว่างจังหวัดที่ทำได้ง่ายขึ้นครับท่านผู้ชม ต่อมาก็คือรถไฟความเร็วสูงเป็นคำตอบของความต้องการรอบด้านเช่นนี้ โดยรูปแบบการเดินรถของรถไฟความเร็วสูง จะเน้นการเดินทางที่รวดเร็ว ตรงต่อเวลาจากเส้นทางที่ไม่มีจุดตัดทางรถไฟ และความปลอดภัยของยานพาหนะ รวมทั้งช่วยลดการใช้พลังงานโดยภาพรวม และลดต้นทุนโลจิสติกส์จากการเป็นคมนาคมขนส่งมวลชนแบบสาธารณะนะครับ อนาคตของการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง นอกจากจะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางแล้ว ยังส่งเสริมการพัฒนาเมืองตลอดเส้นทางการเดินรถ ทั้งส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศทั้งกับเมืองหลักและเมืองรอง ด้วยที่ตั้งของเมืองไทยจึงเป็นศูนย์กลางของตลาดการค้าอินโดจีน และอาเซียน ช่วยเชื่อมตลาดการค้าในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงต่อไปในอนาคต มาฟังว่ารถไฟสองเส้นทางแตกต่างกันอย่างไร ได้ยินข่าวคราวของโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อมสามสนามบินกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนควบคู่กันมาโดยตลอดนะครับ ที่แท้จริงแล้วทั้งสองโครงการนี้มีรายละเอียดของโครงการและเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่รวมแล้วก็พอสร้างความสะดวกสบายกับการเดินทางในวงกว้างให้กับประชาชนนะครับ รถไฟสามสนามบิน คือเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมโยงระหว่างท่าอากาศยานหลักของประเทศ 3 แห่งคือท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และท่าอากาศนานาชาติอู่ตะเภา ซึ่งประโยชน์ของการเชื่อมเส้นทาง 3 สนามบินนี้ไว้ด้วยกัน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของการเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และส่งต่อไปสู่ที่ EEC ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญของประเทศนะครับ